เรื่องย่อละคร สารวัตรใหญ่ เรื่องราวของอดีตตำรวจที่ถูกย้ายไปปฏิบัติหน้าที่สารวัตรในอำเภอชายขอบ สิ่งที่เขาได้พบเจอก็คือ เมืองที่สกปรก เต็มไปด้วยอาชญากรรมและการคอร์รัปชัน แต่ด้วยกำลังใจจากภรรยาผู้เข้มแข็งที่คอยสนับสนุนและเคียงข้าง ทำให้เขาพร้อมฝ่าฟันอุปสรรคอย่างไม่ย่อท้อ สารวัตรใหญ่สร้างจากประสบการณ์จริงสู่นิยายสุดเข้มข้น เมื่อนายตำรวจหนุ่มมากฝีมือต้องมารับตำแหน่งสารวัตรคนใหม่ในอำเภอชายขอบ ซึ่งปกคลุมไปด้วยอำนาจของผู้มีอิทธิพล และการอยู่อย่างไร้ระเบียบวินัยของตำรวจ เขาจึงต้องใช้ความสามารถกำจัดพวกนอกกฎหมาย และเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ตำรวจในท้องที่ โดยมีภรรยาสาวสวยคอยสนับสนุนเสมอมา พันตำรวจตรีเวโรจน์ปฏิบัติงานในตำแหน่งหัวหน้ากองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนอย่างกล้าหาญและได้รับการโยกย้ายให้ไปเป็นสารวัตรที่สถานีตำรวจอำเภอพระลาน จังหวัดกำแพงเพชร เพื่อเป็นรางวัลตอบแทนในคุณความดี ก่อนรับตำแหน่ง ใหญ่อาศัยรถประจำทางมาที่อำเภอพระลานเพื่อดูลาดเลา แต่แล้วรถโดยสารคันนั้นถูกปล้น ซึ่งเป็นความบกพร่องในการทำงานของสถานีตำรวจแห่งนี้ และเมื่อใหญ่แสดงตัวเองว่าเป็นสารวัตรคนใหม่ เขากลับพบว่าผู้บังคับบัญชาตำแหน่งผู้กำกับตำรวจภูธรแสดงความไม่เป็นมิตรกับเขาอย่างไม่เกรงใจ พร้อมกับคำอาฆาตว่าใหญ่จะต้องถูกกดดันอย่างที่สุดตราบใดที่ยังทำงานที่นี่ ใหญ่และคำแพงเดินทางมาพระลาน ทั้งคู่ก็เริ่มงานอย่างตรงไปตรงมา ใหญ่ปรับระบบเปลี่ยนความคิดตำรวจไม่ให้ตำรวจกดขี่ประชาชน ขณะที่คำแพงซึ่งทำหน้าที่หลังบ้านก็ช่วยดูแลความเป็นอยู่ไม่ให้ครอบครัวตำรวจต้องเดือดร้อน ใหญ่ปฏิเสธสิ่งไม่ถูกต้อง เช่นเดียวกับคำแพงปฏิเสธการเข้าร่วมกับสมาคมแม่บ้าน ซึ่งไม่ได้ทำงานเป็นชิ้นเป็นอัน เธอพอใจที่จะทำหน้าที่แม่บ้านให้สามี และดูแลทุกสุขของลูกเมียตำรวจใต้บังคับบัญชามากกว่า เรื่องนี้สร้างความไม่พอใจให้กับทุกฝ่าย พิทยาธรนายร้อยตำรวจหนุ่มเพิ่งจบจากโรงเรียนนายร้อย ไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะได้พบกับตำรวจต้นแบบอย่างใหญ่ แต่ขณะเดียวกันพิทยาธรก็แอบหลงรักคำแพงอย่างถอนตัวไม่ขึ้น พิทยาธรพยายามจะหนีจากความทรมานที่แอบรักคนมีเจ้าของ จึงหันหน้าเข้าวัด แต่กลับไปทำให้แม่ชีสาวที่ชื่อมัทนีมาหลงรักถึงกับยอมสึกออกมา พิทยาธรโดนคนร้ายลอบยิงขณะช่วยเหลือมัทนี ระหว่างรักษาตัว พิทยาธรเพ้อชื่อของคำแพงออกมา ใหญ่ได้ยินก็รู้สึกสงสัยและแอบไม่สบอารมณ์ ใหญ่เข้าปราบปรามและจับกุมคนร้ายที่ปล้นรถประจำทาง แม้จะจับตัวคนร้ายได้ แต่โดนแทงทำให้บาดเจ็บ ขณะรักษาตัว ใหญ่โดนกลั่นแกล้งโยกย้ายออกไปจากอำเภอพระลาน และคดีต่างๆโดนบิดเบือน ในคดีที่พิทยาธรโดนยิง ถูกบิดเบือน กลายเป็นว่าพิทยาธรถูกยิงเพราะมีปัญหากับใหญ่ เนื่องจากพิทยาธรเป็นชู้กับคำแพง สิ่งที่ถูกใส่ร้ายป้ายสีสร้างความสะเทือนใจให้กับคำแพง ขณะที่มัทนีเข้ามาดูแลรักษาหัวใจให้พิทยาธรจนทำให้พิทยาธรตัดใจจากคำแพงได้ และหันมาหลงรักมัทนีแทน การที่ใหญ่โดนกลั่นแกล้งทำให้ชาวบ้านที่อำเภอพระลานรวมตัวกันเรียกร้องความเป็นธรรมให้ เจ้าพ่อของอำเภอพระลานร้อนตัว และหวาดระแวงกันเอง จนชิงฆ่าตัวตาย และที่เหลือถูกดำเนินคดี กระแสสังคมเรียกร้องและปกป้องคนดีทำให้ใหญ่ได้รับการโยกย้ายกลับมาดำรงตำแหน่งผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดกำแพงเพชร พลังของมวลชนจึงปกป้องคุ้มครองทำให้ความดีชนะความชั่วนั่นเอง ติดตามชมละครสารวัตรใหญ่ ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เวลา 20:20 น.ทางช่อง7สี เริ่มตอนแรกวันที่ 12 มกราคม 2562